สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ บี ที เอส ปากน้ำนะครับจะพาไปดูสกายวอล์กนะครับสกายวอล์กเชื่อมต่อไปยังหอชมเมืองนะครับเชื่อมต่อจากสกายวอล์ก บี ที เอส ปากน้ำนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวหาทางเข้าก่อนนะครับ ทางเข้าสกายวอล์กนะครับ นะครับบรรยากาศนะครับนี่สกายวอล์กของ บี ที เอส นะครับตรงนี้นะครับ บี ที เอส ปากน้ำนะครับ ที่มองเห็นนั่นก็เป็นสกายวอล์กหอชมเมืองนะครับหอชมเมืองไปยังหอชมเมือง แต่ผมจะพาเดินไปนะครับเดินจากสถานี บี ที เอส ปากน้ำนะครับสถานีปากน้ำนะครับ เดินตามสกายวอล์กไปอย่างนี้นะครับ นะครับบรรยากาศสกายวอล์กของ บี ที เอส ปากน้ำนะครับเชื่อมต่อไปยังสกายวอล์กหอชมเมืองนะครับ หอชมเมืองของสมุทรปราการนะครับ นี่ครับ สร้างใหญ่โตมากเลยนะครับสกายวอล์กหอชมเมือง ไปยังหอชมเมืองสมุทรปราการนะครับเชื่อมต่อกับสกายวอล์กไปยัง บี ที เอส ปากน้ำนะครับ นะครับ นะครับ ที่ผมอยู่นี่คือสถานี บี ที เอส ปากน้ำนะครับนี่ครับ เชื่อมต่อไปยังสกายวอล์กหอชมเมืองนะครับหอชมเมือง ชมเมืองสมุทรปราการนะครับ นะครับ พอถึงตรงนี้ก็จะมีแยกนะครับ แยกไปยังหอชมเมืองนะครับเนี่ยสกายวอล์กอันใหญ่เลยนะครับสร้างมาตรฐานมากนะครับ ไปหอชมเมือง
ไปหอชมเมืองครับหอชมเมืองตรงไปแล้วก็จะทางแยกซ้ายมือเดินขึ้นหอได้เลยครับ
ครับ นี่ครับสกายวอล์กนะครับสกายวอล์กเปิดใหม่นะครับ สร้างใหญ่โตมโหระทึกเลยนะครับ ใหญ่มากๆนะครับอลังการเลยนะครับสกายวอล์กไปยังหอชมเมืองนะครับ เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสกายวอล์กรถไฟฟ้า บี ที เอส ปากน้ำนะครับ นะครับอยู่ตรงนี้เป็นแยกปากน้ำนะครับปากน้ำ นี่ครับผมจะพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ใหญ่โตอลังการเลยนะครับงานช่างเลยนะครับเหล็กดัดโค้งนะครับ ใหญ่โตมากๆเลยนะครับสกายวอล์กนะครับสกายวอล์กไปยังหอชมเมืองปากน้ำนะครับ หอชมเมืองสมุทรปราการนะครับนี่ครับตรงนี้เป็นศาลากลางนะครับศาลากลาง ศาลากลางสมุทรปราการนะครับ นะครับ นั่นก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับมีเรืออยู่นะครับ นี่ครับสร้างใหญ่โตอลังการเลยนะครับ ลงทุนเยอะเลยนะครับสกายวอล์กสกายวอล์กไปยังหอชมเมืองสมุทรปราการนะครับใหญ่โตมากๆเลยนะครับนี่ครับ สวยสดงดงามเลยนะครับเหล็กดัดโค้งทั้งนั้นเลยนะครับ ใหญ่โตจริงๆนะครับ สุดฝีมือคนไทยเลยครับเนี่ยครับ ด้านบนก็มีโคมไฟนะครับโคมไฟยาวตลอดเลยนะครับ มีพัดลมไล่อากาศด้วยนะครับไล่อากาศ อย่างดีเลยนะครับ ด้านนี้ก็เป็นศาลากลางนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนะครับ นี่ครับ ดูดิครับกว้างขวางมากเลยนะครับสกายวอล์กนะครับสกายวอล์กไปยังหอชมเมืองสมุทรปราการนะครับ ใหญ่โตจริงๆนะครับ ใหญ่โตมากๆเลยนะครับนี่ครับอลังการงานสร้างเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นองค์การ บริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ นะครับผมจะพาเดินตามสกายวอล์กไปเรื่อยๆนะครับไปหอชมเมือง สมุทรปราการนะครับ ใหญ่โตมากๆนะครับ อลังการงานสร้างเลยนะครับฝีมือคนไทยสุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาชมด้านนี้ก่อนนะครับด้านนี้ก่อน นะครับชมบรรยากาศด้านนี้ก่อนนะครับ นะครับ บรรยากาศด้านนี้นะครับ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรปราการนะครับด้านนี้นะครับ ตรงนี้จะมีบันไดเลื่อนขึ้นลงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปที่หอชมเมืองนะครับหอชมเมือง นี่ครับตรงนี้ก็เป็นสำนักงานที่ดินจังหวัดสมุทรปราการนะครับ นี่ครับเมืองสมุทรปราการนะครับ กว้างขวางอลังการนานสร้างเลยครับดูสิครับ ใหญ่โตมากๆเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นสถานีตำรวจนะครับภูธรจังหวัดสมุทรปราการนะครับ นี่จะพาไปที่หอชมเมืองนะครับหอชมเมือง ไปยังหอชมเมืองสมุทรปราการนะครับ
โอ้ยังสวยเลย เดินไปที่ลูกไม่มีอะไรเลยมีแต่รูปภาพไม่สวย ถ่ายเมื่อไหร่จะถ่ายถ่ายรูปเดียว แว่นอะไรเนี่ย
นะครับสร้างใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับ พื้นก็อย่างดีเลยนะครับกระเบื้องปูอย่างดีเลยนะครับข้างๆก็มี เหล็กกั้นอย่างดีนะครับ ใหญ่โตมากๆนะครับ นะครับเดินมาทางนี้ก็ไปหอชมเมืองนะครับหอชมเมืองสมุทรปราการนะครับ มีรปภนั่งเฝ้านะครับด้าน สามจุดนะครับ ตั้งแต่จุดเชื่อมต่อมานะครับเชื่อมต่อกับสกายวอล์ก บี ที เอส มานะครับ นะครับในโตหมูระทึกเลยนะครับสกายวอล์กไปยังหอชมเมืองสมุทรปราการนะครับ ใหญ่โตจริงๆนะครับ เดี๋ยวขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ